สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลย อากาศดีของช่วงหน้าหนาว ประมาณติดลบ2องศาหิมะเริ่มมาแล้วก็จะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้ว ก็ลีก็เลยติด ประดับไฟ ก็เดี๋ยวลีจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกเนาะหิมะลงแต่ก็ลงไม่เยอะนะ แล้วก็มีคนทำงานอยู่ด้านนอกด้วย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ดูเจ้าตัวนี้ นะ ดีใจดีใจหิมะมา เขาชอบเล่นหิมะเนาะ แล้วก็ข้างนอกค่ะ แฟนลี เริ่มประดับไฟเนาะที่โรงจอดรถ นะรอบโรงจอดรถเลย อากาศดีมากวันนี้ แดดดูเพื่อนๆดูสิ นี่ลีก็เพิ่งติดไฟประดับเนาะหน้าต่างดาว ช่วงคริสต์มาส อ่ะตัวนี้อยากเข้าบ้านแล้ว มาบัดดี้ come ก็วันนี้ลีจะทำอาหารของประเทศนอร์เวย์เนาะเป็นอาหารที่เขาทำประจำปีช่วงคริสต์มาสน่ะเป็นแกะ เขาเรียกว่า pinnekjøtt ก็คือเนื้อแกะ ติดกระดูก ก็ ลีจะทำกินเย็นนี้จริงๆแล้วอ่ะมันจะทำช่วงคริสต์มาสแต่ช่วงคริสต์มาสเนี่ยลีทำงานก็เลยต้อง ทำ วันไหนที่ว่างก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ลีหยุดงานไงก็เลยต้อง ก็ต้องทำอาทิตย์นี้ เพราะว่าอาทิตย์หลังๆนี้ลีทำงานตลอดก็เลยไม่มีเวลาทำเพราะว่าเมนูเนี้ยมันใช้เวลาในการทำนิดนึงลีก็จะเลือกในวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์อ่ะก็คงรู้แหละ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเอามาทำเมนูนี้เราซื้อมาเราต้องเอาแช่น้ำไว้ทั้งคืนนะ กี่ชั่วโมงก็ว่าไป 12 ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือมากกว่านั้น เพราะว่ามันจะเค็มมาก เพราะว่ามันมีเกลือเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเขาแช่เกลืออบเกลือไว้หรือไงลีก็ไม่รู้เนาะแต่แช่น้ำไว้ทั้งคืนละค่ะ แล้วก็เอามาต้มนะ แล้วเราก็จะมีหัวอันนี้นะเขาเรียกหัวโคลบี้ แล้วก็หัวมันฝรั่ง ก็เดี๋ยวเย็นนี้ลีจะมาทำเมนูนี้ เพราะว่าอร่อยมาก แต่คนบางคนก็ไม่ชอบเนาะคนนอร์เวย์เขาจะไม่ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบ คนต่างชาติเขาก็ไม่กินเนื้อแกะบางคนนะ แต่ลีอ่ะไม่เคยกินมาก่อนอยู่เมืองไทยไม่เคยกินนะ พอมาลองชิมดูเออมันก็อร่อยดี บางคนก็บอกว่ามันเหม็นสาบมันก็ถ้าคนไม่กินมันก็จะเหม็นสาบนะ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะเออมันก็อร่อยแล้วแต่คนชอบเนาะเดี๋ยวเย็นนี้เรามาดูค่ะว่าลี มี วิธีทำยังไงเนาะดูตัวนี้สิแอบดูพ่อทำงานค่ะ นี่แอบดูพ่อทำงานบัดดี้ แฟนลีเขาชอบเนาะชอบติดไฟชอบประดับตกแต่งจริงๆเขาอยากได้ อะไรล่ะซันตาคลอสตัวใหญ่ๆลีบอกว่าไม่เอาไม่อยาก เป็นจุดสนใจของคนผ่านไปผ่านมาเพราะว่า บ้านลีมันเป็นทางผ่านก็คือคนที่อยู่ข้างในเนี่ย คนที่จะออกไปข้างนอกในเมืองจะต้องขับรถผ่านบ้านลี ก็เลยไม่อยากเป็นจุดเด่น ลีชอบมากเลยอะเวลาช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสหรือช่วงที่หิมะตกอะ ลีชอบนั่งตรงโซฟาบ้านลีเนาะมันก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ3บานอย่างเงี้ย แล้วมองเวลาหิมะตกอะมันสวยมากมันดูเหมือน เนี่ยมันเหมือนกับบรรยากาศ ตอนเราเด็กๆอะค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นไหมตอนเด็กๆเราดูหนังการ์ตูนของดิสนีย์อะมันจะมี หิมะแล้วก็มีซันตาคลอส เราก็ดูแล้วเราก็นึกมันจะเป็นแบบ เหมือนในหนังเลยมันนึกถึงเห็นแล้วก็นึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆเนาะพอเราได้มาเห็นแล้วเนี่ยโอเคหิมะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็มันก็ยังสวยอยู่หนาวแต่สวยเนาะ หนาวแต่สวย นี่ค่ะบรรยากาศบ้านลีก็ จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ เปิดออกไปที่ระเบียงเนาะก็จะมีเพื่อนบ้าน นะรกนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นในครัว เปิดไฟวิบวิบรกค่ะครัวคนไทยก็จะรกแบบนี้แหละค่ะ เนาะ <laughs> ก็ตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะบ้านหลังนั้นเพื่อนบ้านบ้านหลังนั้นก็คือเป็น พี่คนไทยเนาะเขาก็แต่งงานกับชาวนอร์เวย์ก็ทักทายกันบ้างเนาะ เนี่ยค่ะบรรยากาศช่วงหน้าหนาวเอาบรรยากาศสวยๆหนาวๆมาฝากเพื่อนๆเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรค่ะเข้าแวะมาทักทายเพื่อนๆเนาะ อีก2อาทิตย์ลีก็จะกลับเมืองไทยแล้วก็เตรียม ตัวค่ะว่าจะเอาอะไรไปแล้วก็ของฝากด้วยฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะวันนี้ก็เอาเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากหนาวๆสวยๆเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.